กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟวันเสาร์ที่ 26 เมษายน 2568 ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านโพนแพง ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่ 1 แอดเทวดา บั้งที่ 2 ส.ราชวงศ์ บั้งที่ 3 เทพสมพร บั้งที่ 4 ส.พรพิมล บั้งที่ 5 ส.แทรกเตอร์ บั้งที่ 6 หนุ่ม กทม. บั้งที่ 7 ไผ่สีทอง บั้งที่ 8 นครลิ้นฟ้า บั้งที่ 9 วังสันติสุข บั้งที่ 10 ทองภักดี บั้งที่ 11 วิทิวากร ม้าบักจ้อนนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปถ่ายม้าบักจ้อนแล่นเข้าฐานนะครับ เดี๋ยวลุงหลอดสิไปถ่ายม้าบักจ้อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ บั้งที่ 12 นะครับ เหลืองหางขาว โอ้โห เหลืองหางขาวก็มานะครับผม บั้งที่ 13 เทพจักรพรรดินะครับ 14 ฟิวเจริญนะครับ 15 ช่อมะขามหวาน 16 แม่เลี้ยงเป้ 17 ถ้ำทิน 18 คู่ทองล่องฟ้า 19 เสี่ยจ้อยสั่งลุย วงเล็บ คำหมากทองนะครับ ตุลาการโดยกะทิลอยฟ้า บวกพายดำน้อยเสียงสวรรค์นะครับผม บวกหลอดลำชีนะครับ เครื่องเสียงปีชา 20 หรือว่าปีชาซาวด์นะครับ รับประกันคุณภาพโดยชุมชนคนโพนแพงนะครับ ทางเข้าอยู่ข้างหลังโรงพยาบาลคำเขื่อนแก้วนะครับ เข้าไปบ่ไกลนะครับผม เข้าไปฮอด กะลุงหลอดเคยไปหลายเทื่อแล้วนะครับผม หากผู้ใดไปบ่ถืกก็ทักหาลุงหลอดได้นะครับ เดี๋ยวลุงหลอดสิบอกนะครับผม แล้วกะความชอบส่วนตัวนะครับผม ลุงหลอดมักแอดเทวดานะครับ เดี๋ยวไปเชียร์แอดเทวดานะครับ แล้วกะ ส.พรพิมลนะครับ เชียร์ของใหญ่เลยนะครับ ส.แทรกเตอร์นะครับ แล้วก็หนุ่ม กทม. นะครับ แล้วก็ไผ่สีทองนะครับ แล้วก็นครลิ้นฟ้า บอกเลยนะครับ มัดหนักมัดใหญ่นะครับผม เชียร์ม่วนแท้ๆ นะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันนะครับ วันที่ 26 เมษายน 2568 นะครับผม อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะครับผม บอกไปก่อนนะ ส่วนตัวอีหลีนะครับ บ่ได้เกี่ยวค่ายไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ ที่สำคัญนะครับ ม้าบักจ้อนแล่นเข้าฐานนี่ต้องไปเบิ่งให้ได้นะครับ ลุงหลอดก็สิไปถ่ายให้ได้ บ่ฮู้ว่าสิแล่นเข้าหรือเปล่านะครับ คันแล่นเข้าฐานได้เห็นคลิปแน่นอนนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงหลอด FC เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงหลอดทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจนะครับ ที่ FC สู่ผู้สู่คนรู้ตนลุงหลอดนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ